ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้มาแนะนำการทำแกงป่าไก่นะครับ สูตรเด็ดนะครับ เพื่อนๆครับมาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับผมก็มีพริกแกง มะเขือเปราะนะครับ ข้าวโพดอ่อนถั่วฝักยาวนะครับพริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเหลืองกระชายซอยนะครับแล้วก็ใบกะเพรา พริกแกงเผ็ดนะครับ ก็พริกแกงเผ็ดนี่ก็จะปั่น กระชายใส่มาแล้วนะครับผม นี่ครับหั่นล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็สำหรับผมนี่ก็วันนี้จะใช้ไก่นะครับ ใช้อกไก่ มาสับนะครับเป็นชิ้นๆ นี่ครับผม ทุกอย่างเตรียมเรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวก็จะมาลงมือทำกันนะครับ นี่ก็ล้างด้วยเกลือให้สะอาดนะครับไก่นะครับ สำหรับผมสูตรผมก็จะใช้วิธีผัดนะครับไม่เอาพริกแกงไปละลายในน้ำนะครับจะใช้การผัดเพราะว่ามันจะ ซึมเข้าเนื้อไก่แล้วก็มีความหอมกว่านะครับ พริกไทยอ่อนใบมะกรูดนะครับฉีกให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็เอาน้ำมันพืชนิดนึงนะครับใส่ในกระทะพอติดกระทะ พอติดกระทะนะครับแห้งๆนะครับก็ใส่พริกแกงลงไปผัดเลยนะครับ เราจะไม่ใช้น้ำมันเยอะนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับให้มีความหอมนะครับถ้าแห้งเกินไปเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำซุป ลงไปนะครับผัด ครับใส่น้ำซุปลงไปหน่อยครับผัดไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ให้มันแห้งเกินไปเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับอันนี้ใช้ไฟ ปานกลางนะครับ ในพริกแกงนี้ก็ใส่กะปิไปหน่อยนะครับเพิ่มความหอม ช่วงที่เราตำนะครับใส่กะปิลงไปนิดนึงนะครับ ผัดไปเรื่อยครับพอแห้งก็ใส่น้ำซุปลงไปนะครับ พอหอมได้ที่เดี๋ยวเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ใส่ไก่ลงไปผัดเลยนะครับ จะได้พริกแกงมันเข้าซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันแห้งเกินไปเดี๋ยวเราก็เอาน้ำซุปมาเทใส่ไปนะครับ ครับดูไปตามคลิปนะครับผม แนะนำการทำนะครับ ใส่น้ำซุปลงไปนะครับถ้ามันแห้งไปก็แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ไก่มันมีความสุกสัก 70% นะครับ นี่ครับก็พริกแกงก็จะซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ มีความหอมแล้วก็ปิดฝาหม้ออบไว้นะครับ เปิดมาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยครับใกล้ความจริงแล้วครับ แล้วเราก็เดี๋ยวเราก็จะเติมเครื่องปรุงไปเลยครับ หน้าตาน่าทานนะครับชวนเพื่อนๆทำทานกันในบ้านนะครับในครอบครัวนะครับ เอาความเผ็ดแล้วแต่เราต้องการนะครับเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ เลือกใส่พริกไปเองนะครับก็ใส่น้ำตาลครับผงปรุงรสน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลปี๊บน้ำปลาซอสปรุงรสนะครับ ก็ชิมรสชาติไปเลยครับพอน้ำตาลละลายก็ชิมรสชาติไปถ้าขาดอะไรเราก็เติมไป ถ้าหวานไม่พอแล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะครับอย่าลืมนะครับ เพิ่มความกลมกล่อมนะครับ ครับใส่มะเขือลงไปเลยนะครับมะเขือจะสุกยากหน่อยครับก็ใส่ไปก่อนนะครับ นี่จะมีถั่วฝักยาวติดมานิดนึงครับไม่เป็นไรครับ แล้วก็ใส่ข้าวโพดอ่อนนะครับพริกชี้ฟ้าแดงพริกชี้ฟ้าเหลืองครับใส่ลงไปเลย แล้วก็เติมน้ำซุปไปนะครับ คนผัดไปเรื่อยๆเลยครับ ครับใส่กระชายซอยลงไปด้วยนะครับใส่กระชายซอยลงไปด้วยนะ ช่วงที่เราจะใส่ ผักอย่างอื่นไปก็ต้องดูว่ามะเขือมัน ใกล้จะสุกแล้วพอใกล้จะสุกแล้วเราถึงจะใส่พวกถั่วฝักยาวไปนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่งั้นมันจะเละ ไม่งั้นมะเขือมันจะเละนะครับ ถ้าไว้นาน นี่ครับก็ช่วงนี้ก็ชิมรสชาติไปด้วยนะครับขาดเหลืออะไรก็เติมไปตามที่ต้องการนะครับ นี่ก็ใส่ พริกไทยอ่อนนะครับใบมะกรูด แล้วก็โรยด้วยใบกะเพรานะครับ คนผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวสักครู่ก็ได้ที่แล้วก็ตักใส่ชามได้นะครับ อร่อยครับสูตรนี้จะมีความเผ็ดเค็มแล้วก็หวานหน่อยครับ สีสันน่าทานนะครับ ครับเสร็จแล้วครับเพื่อนๆครับก็จะตักใส่ชามเลยนะครับ เตรียมเสิร์ฟบนโต๊ะนะครับข้าวสวยร้อนๆนะครับแต่วันนี้ผมไม่ทานข้าวแล้วครับก็จะทานกับขนมจีนนะครับ อร่อยอร่อยนะครับ นี่ครับหน้าตาน่าทานเลยครับ ก็ชวนเพื่อนๆมาลองทำทานกันครับเป็นเมนูบ้านๆง่ายๆนะครับ ไม่ใส่กะทินะครับนี่ครับสีสันสวยงามนะครับ ไก่ก็สุกนิ่มนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับเพราะว่าเราหมักก่อนนะครับไก่ นี่ครับราดด้วยขนมจีนนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมต้อม ชาแนล53นะครับกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ ครับสวัสดีครับ